จิตที่เกิดเนี่ยค่ะจะให้มี5ภูมิก็ไม่ได้6ภูมิก็ไม่ได้นะคะเพราะว่าภูมิแรกภูมิต้นภูมิต่ำที่สุดก็คือกามาวจรจิตเป็นกามภูมิ ระดับไหนคะระดับที่เป็นธาตุที่เกิดขึ้นแล้วก็รู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเมื่อรู้รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะติดในอะไร ติดอย่างอื่นได้ไหมคะ ต้องติดในสิ่งที่กำลังปรากฏ เห็นรูปจะไปติดในเสียงได้ไหมคะขณะที่กำลังเห็นรูปไม่ได้ ขณะที่ได้ยินเสียงจะไปติดในกลิ่นได้ไหมคะไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่เคยรู้เลยนะคะอย่างละเอียดว่าแท้ที่จริงแล้วแม้หนึ่งขณะที่มีการเห็นเกิดขึ้นและดับไปหลังจากนั้นก็คืออกุศลจิตประเภทหนึ่งประเภทใดคือจะเป็นโลภะมูลจิตหรือโทสะมูลจิตหรือโมหะมูลจิตเป็นปกติธรรมดานี่ภูมิต่ำที่สุด คือกามภูมิต้องเป็นอย่างนี้และก็ชาติอกุศลนี่ก็มากมายเหลือเกินเพราะว่าถ้าไม่เข้าใจจริงๆวันหนึ่งวันหนึ่งก็มีแต่อกุศลจิตมากกว่ากุศลจิตแน่นอน เพราะฉะนั้นต้องทราบนะคะว่านี่เป็นเรื่องชาติถ้ากล่าวถึงชาตินี่คือสี่กุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งเป็นเหตุวิบากเป็นผลกิริยาคือไม่ใช่กุศลไม่ใช่อกุศลไม่ใช่วิบาก เรื่องของจิตเนี่ยค่ะเป็นเรื่องที่ ตรงนะคะและก็ตายตัวเปลี่ยนไม่ได้เลยต้องใช้คำนี้นะคะแล้วก็ต้องทราบว่าสำหรับเรื่องชาติเนี่ยค่ะเราก็จำเพียงแค่เหตุกับผลและไม่ใช่เหตุไม่ใช่ผลนะคะคือกุศลหนึ่งอกุศลหนึ่งเป็นเหตุ วิบากหนึ่งเป็นผล วิบากทั้งหลายเนี่ยต้องมาจากเหตุคือกุศลและอกุศลเท่านั้นแต่สำหรับกิริยาก็คือไม่ใช่ทั้งกุศลอกุศลซึ่งเป็นเหตุและไม่ใช่วิบากด้วยเพราะฉะนั้นก็เป็นชาติพิเศษอีกหนึ่งชาตินะคะซึ่งเราจะไม่ได้ยินบ่อยถ้าเราไม่ได้ศึกษาธรรมะแต่ถ้าศึกษาธรรมะเราจะแปลกใจที่ว่าอ้อมีชาติกิริยาด้วยนะคะทีแรกก็คิดว่ามีแต่กุศลอกุศลและวิบากแต่ก็มีกิริยาสำหรับสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่เหตุที่จะให้เกิดผล อย่างพระอรหันต์ที่ดับกิเลสหมดแล้วเนี่ยค่ะ จิตของท่านดับทั้งอกุศลและกุศล เพราะฉะนั้นพระอรหันต์จะมีจิตเพียงสองชาติซึ่งก่อนเป็นพระอรหันต์มีกุศลมีอกุศลมีวิบาก มีกิริยาครบสี่ชาติแต่พอเป็นพระอรหันต์แล้วไม่มีกุศลไม่มีอกุศลเพราะฉะนั้นก็จะมีแต่เพียงวิบากของอดีตกรรมที่ได้กระทำแล้วและกิริยาแทนที่จะเป็นเหตุคือกุศลอกุศลเหมือนผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็เป็นเพียงกิริยาจิตซึ่งจะไม่เป็นเหตุให้เกิดวิบากเลย นี่ก็ต้องมีความชัดเจนในเรื่องของชาตินะคะ